I need somebody who can love me and my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
เอ้ย
'Cause it's only you, nobody
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม ดินเนอร์ครับ ข้าวเหนียวครับผม อืม อ่าพาท่านผู้ชมนะฮะสังเกตดูนะฮะ มันคืออะไรครับผม ซีซ่านะดูฮะอร่อยมากครับ ตำแตงครับผม
ปอเปียกหมูแซ่บ
อืม สังเกตได้ว่าฮะสำเนียงออกนะฮะคือไทยลมนะครับผม ฝีมือจานเด็ดนี้นะฮะ จานเด็ด เจ็ดย่านน้ำ เจ็ดไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่ครั้งนี้นะฮะต้องยกอ่าให้เชฟ น้องนายครับผม ไม่ใช่สวงงูแล้วตำแตงครับ สำหรับวันนี้นะเป็นเกียรติยิ่งๆนะฮะที่ได้มาดินเนอร์นะฮะ ข้าวเย็นครับ
ไม่มีเหรอ
ดินเนอร์นะกับอ่า น้องเมียครับผม อืมหน้าตาจะออกต่างประเทศหน่อยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะก็ ท่านผู้ชมก็อาจจะรู้ดีนะแต่ว่าใน Lomsak หรือว่า อ่าเขตอ่าแถว อ่าภาคกลางตอนบนนะฮะภาคเหนือตอนล่างนะฮะก็อาจจะรู้ดีนะฮะนี่คือตำแตงนะฮะ แซ่บอร่อยฮะ นี่ฮะ พริกเป็นรอนนะฮะ อือ เสียดายซอสแต๋วไม่อยู่ฮะ เจ็บแขนอยู่ครับผม ต่างคนต่างรักษาครับ ก็กลับมาเจอกันเมื่อชาติต้องการนะฮะเจอกันเมื่อชาติต้องการนะฮะ
Let's go!
วันนี้ก็ได้ รับการอุปถัมภ์นะฮะจากน้องนายครับ น้องชายซอแต๋วนะฮะ เลี้ยงทุกวันครับ ตำแตงครับ ก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตนะ บุคลิกของเขานี่ เป็นยังไงนั้นก็ สังเกตแล้วครับ ไม่มีอะไรมากครับ คนอย่างเขาครับไม่มีอะไรมากฮะกินแล้วก็อิ่มครับ เห็นปั้นหน้านะฮะแต่ความจริงแล้วก็เป็นคนที่ตลกปกหาอัธยาศัยดีฮะ ไม่ทันไรก็ลุกหนีผมแล้วนะฮะ